ดีจ้าเด็กๆ วันนี้นะคะก็มาพบกับวิภาวดีติวเตอร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่มีการนะคะเรียกร้องมาจากคอมเมนต์นะคะ เพราะว่าอาจารย์ปุ้ยนะคะ คือไม่ได้ถ่ายคลิปมานานมากแล้วนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะเด็กๆนะคะ ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามชมในช่อง YouTube ของอาจารย์ปุ้ยนะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะมานำเข้าสู่บทเรียนนะคะที่มาจากคอมเมนต์นะคะของเด็กๆนะคะ ว่าตอนนี้ค่ะทุกคนน่ะต้องการที่จะฟังในเรื่องของจุดคุ้มทุนหรือ Break Even Point นั่นเองมีความสงสัยกันมากมายนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ มาเลยค่ะเด็กๆมาอ่ะทีนี้นะคะ วิธีการนะคะเรื่องของการคำนวณจุดคุ้มทุนนะคะ โจทย์ค่ะ เราก็จะสมมุตินะคะว่าให้เด็กๆนะคะะคำนวณค่ะ ทั้งสองกรณีโดยเราสมมุติฐานขึ้นมานะคะว่ามีมีโจทย์ใดๆบ้างนะคะหนึ่งค่ะ ราคาขายต่อหน่วย กรณีที่หนึ่ง สิบ บาทจ้ากรณีที่สอง สิบห้า บาท แตกต่างกันแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ ค่าใช้จ่ายผันแปรต่อหน่วยอ่ะอันนี้อาจารย์ปุ้ยเขียนผิดนะคะอ่าค่าใช้จ่ายผันแปรต่อหน่วยค่ะ กรณีที่หนึ่งค่ะหกบาทค่ะ และกรณีที่สอง สิบ บาท เด็กๆสังเกตแล้วนะคะ มันจะมีข้อแตกต่างกันระหว่างกรณีที่หนึ่งและกรณีที่สองนั่นเองค่ะอ่ะ มาเรื่อยๆค่ะ ต่อมาค่ะ ค่าใช้จ่ายคงที่นะคะของบริษัท A กับบริษัท B นะคะ คือเท่ากันค่ะที่ สองหมื่น บาท สองหมื่น สองหมื่น นะคะอ่ะเห็นชัดไหมคะอ่ะทีนี้วิธีการคำนวณค่ะ เราจะต้องแยกออกมาคำนวณทีละกรณีนั่นเองค่ะ โดยใช้สูตรดังต่อไปนี้ค่ะ อาจารย์ปุ้ยขอลบตรงนี้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะเขียนแทรกนิดนึงเนาะ Break even point นะคะ หรือบางคนเขาก็จะใช้การเขียนแบบนี้ค่ะ คิว บี พี นะคะอ่ะอันนี้คือตัวเดียวกันนั่นเองค่ะ อาจารย์ปุ้ยถนัดใช้แบบนี้เนาะ บี อี พี อืมเท่ากับค่ะ ต้นทุนคงที่หารด้วยราคาขายต่อหน่วยลบ ต้นทุนผันแปรต่อหน่วย ถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะก็ F นี้หมายความว่าเอ่อนี่เขียนว่า fixed cost ค่ะอ่ะ ต่อมาค่ะ P คือ price ราคาต่อหน่วยนั่นเอง และสุดท้ายนะคะ วี ซี เขาเรียกว่า variable cost ค่ะ ซึ่งเป็นสูตรนะคะในการคำนวณ break even point นั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะ เด็กๆนะคะจะต้องเอาตัวแปรที่มันอยู่ทั้งกรณีที่หนึ่งนะคะ และกรณีที่สองนะคะ มาทำการคำนวณนะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคำนวณกรณีแรกเลยนะคะ ไม่ทราบว่าเด็กๆทันหรือเปล่า ตอนนี้ คิดว่าทุกคนน่าจะทันกันแล้วนะคะ มาค่ะ เริ่มเลย อ่ะ ขออนุญาตลบตรงนี้ก่อนนะคะ อ่า ทุกท่านดูนะคะ ราคาขายต่อหน่วย ตัวแปรคืออะไรคะ P ใช่ไหมคะ เราก็เขียนแบบนี้นะคะ P สิบ บาทต่อหน่วย ก่อนที่เราจะคำนวณทุกครั้งเราจะต้องเขียนตัวแปรนะคะ เพื่อทำให้เวลาเราทำข้อสอบ หรือว่าเวลาเราทำแบบฝึกหัดอะไรก็ตามนะคะ เราจะสามารถได้คะแนนตรงนี้ค่ะ นี่คือเทคนิคนะคะ มาดูกันเลยค่ะ อ่ะ ต่อมา
ขยับหน่อย
ค่าใช้จ่ายผันแปรต่อหน่วย ค่าใช้จ่ายผันแปรต่อหน่วย ตัวแปรคืออะไรคะ V นะคะ แล้วก็ C นะคะ variable cost นั่นเองค่ะ กรณีที่หนึ่งคือ หก บาทค่ะ อ่า เราต้องเขียนแบบนี้นะคะ หก บาทต่อหน่วย ลายมืออาจารย์ปุ้ยก็อาจจะไม่ค่อยสวยนะคะ แต่ว่ามันก็อ่าสามารถอ่านออกได้เนาะ เพราะว่าทุกคนทุกวันนี้ก็ลายมือก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ต่อมาค่ะ เหลือตัวแปรตัวสุดท้ายค่ะ คืออะไรคะ Fixed cost หรือตัว F นะคะ ก็คือค่าใช้จ่ายคงที่นั่นเอง สองหมื่น บาทค่ะ ทีนี้ สองหมื่น บาทเนี่ยไม่ต้อง slash ต่อหน่วยนะคะ เพราะว่าอ่ะอันนี้เป็นค่าใช้จ่ายคงที่นะคะ เราก็มาเข้าสูตรกันเลยค่ะ ทีนี้อาจารย์ปุ้ยขออนุญาตลบฝั่งนี้นะคะ อ่ะพอเราได้ตัวแปรเสร็จเรียบร้อยแล้วครบทั้งสามตัวนะคะ เราก็มาเข้าสูตร break even point นะคะ F คือ สองหมื่น นะคะ ต่อมาค่ะ P คืออะไรคะ โยงมาเลยค่ะ สิบ บาท ลบด้วย วี ซี ค่ะ อย่าลืมนะคะเด็กๆ หก บาทค่ะ อ่ะ อ่ะ ทีนี้เราก็ค่อยๆขยับมาทีละขั้นตอนนะคะ สิบลบหกได้เท่าไหร่คะเด็กๆ สี่นะคะ สี่ อ่ะ โอเค อ่ะ ทีนี้ใช้เครื่องคิดเลขหรือจะเป็นโทรศัพท์มือถือก็ได้นะคะ กดออกมาค่ะ สองหมื่น หารสี่ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ อ่ะ อาจารย์ปุ้ยคิดไว้แล้ว ติ๊กตัก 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 คิดไว้แล้วค่ะ ดังนั้นนะคะ สองหมื่น หารสี่จะได้เท่ากับ ห้าพัน อ่ะ อันนี้ก็เรียกว่า ห้าพัน หน่วย อ่ะ break even point นะคะ ได้เท่ากับ ห้าพัน หน่วย ทีนี้ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาคิดอีกหนึ่งกรณีนะคะ ว่า break even point เราจะได้เท่าไหร่ จากกรณีแรกเป็นยังไงบ้างคะ รู้สึกว่ามันง่ายไหม เออ เพราะว่าโจทย์ที่อาจารย์ปุ้ยทำมาให้เนี่ย มันเป็นการเรียกว่าไงคะ ให้ตัวแปรมาที่ชัดเจน เออ อันนี้คือเป็นการคำนวณเบื้องต้นนั่นเอง อ่ะ ทีนี้ต่อมาค่ะ เราจะมาเข้าสู่ กรณีที่สองกันค่ะ อาจารย์ปุ้ยขออนุญาตลบนะคะเด็กๆ ลบออกก่อนค่ะ ทีนี้นะคะ ขออนุญาตเขียนไว้ตรงนี้นะคะว่า break even point เนี่ย กรณีแรกคือ ห้าพัน หน่วยเนาะ อ่ะ ดาวไว้ตรงนี้นิดนึง กระดานนี้เล็กจังเลย อ่ะ ค่ะ จากโจทย์แรกไม่ทราบว่าเด็กๆเนี่ยได้มีการจดไว้หรือเปล่าคะว่า ที่อาจารย์ปุ้ยลบไปเนี่ย P เนี่ยคือเท่าไหร่นะคะ variable cost คือเท่าไหร่ แล้วก็ fixed cost คือเท่าไหร่ แต่ค่ะ สมองดีมาก เหมือน เหมือนเขาเรียกว่าไง เหมือนชมตัวเอง สมองดีมาก จดแค่นี้จำได้ค่ะ อาจารย์ปุ้ยจำได้เนาะ fixed cost ที่อาจารย์ปุ้ยให้ไปคือ สองหมื่น ค่ะ อ่ะ fixed cost สองหมื่น price หรือราคาอาจารย์ปุ้ยให้ไว้ที่ สิบห้า นะคะ สิบห้า บาทต่อหน่วย ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เข้าร้านทำผมก็จะยุ่งๆกันนิดนึงนะคะ วันนี้ก็ลืมเขียนคิ้วเห็นไหมคะเนี่ย <laughs> มาต่อค่ะ ต่อมาค่ะ variable cost variable cost นะคะ ก็คือเท่าไหร่คะ อ่า สิบ บาทต่อหน่วย อ่ะ โอ้สมองดีมากเลยอาจารย์ปุ้ย อ่ะ เรามาทวนกันอีกครั้งนะคะ หลังจากเราใส่ตัวแปรลงไปแล้วนะคะ ที่โจทย์ให้มาค่ะ สูตรในการคำนวณ break even point ค่ะ ทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ ต้นทุนคงที่หารด้วยราคาขายต่อหน่วยลบด้วยต้นทุนผันแปรต่อหน่วยค่ะ หลังจากที่เราใส่ตัวแปรทั้งหมดลงไปแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มการคำนวณได้เลยค่ะ อ่ะ ต่อมา อ่ะ อาจารย์ปุ้ยเขียนนะคะ บี อี พี Fixed Cost นะคะ ตัว F ค่ะ ดึงมาไว้ด้านบนเลย สองหมื่น นะ ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าอาจารย์ปุ้ยนี่ก็คือปกติแล้วก็จะอัดวิดีโอช่วงประมาณ สองถึงสาม ทุ่มนะคะ เพราะว่าลูกหลับแล้วนั่นเอง อ่ะ ทีนี้ต่อมาค่ะ P ค่ะ สิบห้า นะคะ และ วี ซี หรือ Variable Cost นะคะ เท่ากับ สิบ ทีนี้ค่ะ เราก็แทนค่าตัวแปรต่างๆลงไปนะคะ สิบห้าลบสิบ ได้เท่าไหร่คะ ห้า นั่นเอง อ่ะ พอได้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หารค่ะ ปกติแล้วนะคะ เราก็จะใช้เครื่องคิดเลขหรือโทรศัพท์มือถือ ทีนี้อาจารย์ปุ้ยก็จะใช้โทรศัพท์มือถือนั่นเองนะคะ ไม่ได้เขาไม่ได้เป็นแบบว่าพรีเซนเตอร์ให้กับโทรศัพท์มือถือนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าวางเครื่องคิดเลขไว้ไหนนั่นเอง ก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือมานะคะ อ่ะโอเค สองหมื่น หารด้วยห้านะคะ จะได้เท่ากับ สี่พัน นะคะ อ่า ดังนั้น break even point ตรงนี้นะคะ จะได้เท่ากับ สี่พัน หน่วยค่ะ อ่ะ ทีนี้เราก็มาสรุปกันนะคะว่าตอนสุดท้ายแล้ว กรณีที่หนึ่งกับกรณีที่สองเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงนะคะในเรื่องของ break even point อาจารย์ปุ้ยขออนุญาตลบก่อนนะคะสำหรับตรงนี้ ถ้าเด็กๆท่านไหนนะคะที่ไม่เข้าใจหรือว่ายังสงสัยอยู่ในการคำนวณนะคะสามารถคอมเมนต์ลงมาได้นะคะอาอาจารย์ปุ้ยก็จะมีแอดมินนะคะคือตัวอาจารย์ปุ้ยเองแล้วก็มีแอดมินอีกท่านหนึ่งนะคะคอยช่วยดูแล้วก็คอยช่วยตอบคำถามนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลบตรงนี้ก่อนนะคะ พูดเร็วไปหรือว่าอะไรไปก็เด็กๆก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ อาจารย์ปุ้ยขอเขียนสรุปตรงนี้เนาะ สรุปค่ะอ่ะกรณีที่หนึ่ง กรณีที่สองกรณีที่หนึ่ง break even point นะคะเท่ากับ ห้าพัน หน่วยเนาะ กรณีที่สอง break even point นะคะ จะเท่ากับ สี่พัน หน่วย อ่ะ สองกรณีนี้มันหมายความว่ายังไงนะคะถ้าพูดกันแบบง่ายๆเลยก็คือ กรณีที่หนึ่งกับกรณีที่สองอันดับแรกตัวเลขแตกต่างกัน หมายความว่าถ้าอาจารย์ปุ้ยเนี่ยลงทุนทำธุรกิจอะไรก็ตามนะคะเออ ในกรณีที่มีค่าใช้จ่ายคงที่ที่เท่ากัน นั่นหมายความว่าอาจารย์ปุ้ยควรที่จะเลือกลงทุน ใน จุดคุ้มทุนที่มันทำไมคะ น้อยที่สุดค่ะเพราะว่าเวลาเราไปลงทุนอะไรก็ตามนะคะถ้า เราลงทุนเท่ากันแต่ เราขายสินค้าในราคาที่สูงกว่า ดังนั้นจำนวนหรือปริมาณที่มันคุ้มทุนกว่ามันก็จะทำไมคะ ทำให้เราคืนทุนได้เร็วเช่นอาจารย์ปุ้ยมีมะม่วงค่ะมะม่วงแก้วขมิ้นตอนนี้กำลังฮิตมากหน้าร้อนค่ะกับมะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะทีนี้ มะม่วงแก้วขมิ้นเนี่ยค่ะ เป็นมะม่วงเดียวเป็นมะม่วงเหมือนกันกับมะม่วงอ่ะน้ำดอกไม้ค่ะ มะม่วงแก้วขมิ้นขายกิโลยี่สิบอืม มะม่วงน้ำดอกไม้ขายกิโลละห้าสิบ แสดงว่า อาจารย์ปุ้ยเนี่ยจะคืนทุนหรือคุ้มทุนถึงจุดคุ้มทุนเร็วกว่าถ้าอาจารย์ปุ้ยขายอะไรคะ ขายมะม่วงน้ำดอกไม้นั่นเองเพราะว่า อาจารย์ปุ้ยมีราคาขายที่สูงกว่าปริมาณ หรือผลผลิตหรือจำนวนหน่วยเนี่ยมันก็จะน้อยกว่าในขณะที่อาจารย์ปุ้ย ลงทุน เท่าเดิมค่ะก็คือ สองหมื่น บาทนั่นเองนะคะ เพราะว่ามี fixed cost อยู่ที่ สองหมื่น บาท แต่เวลาเราตั้งราคาขายเราขายไม่เหมือนกัน หรือว่าเราลงทุนไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะ เวลาเราจะคืนทุนอะไรต่างๆอย่างเงี้ยมันก็จะ คืนทุนได้เร็วกว่า คุ้มทุนเร็วกว่า ดังนั้นกรณีที่สองเนี่ยก็จะเป็นข้อแตกต่างนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกที่ประเดิมนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ เด็กๆทุกคนนะคะ ทุกคอมเมนต์นะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ